สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมครับ วันนี้ผมพามาดูรถไถครับผมเนี่ย ตัวนี้เดี๋ยวดูก่อนนะ มองไม่ชัดครับ รูปร่างลักษณะก็เห็นแล้วครับ ตัว L นำหน้า L สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด S P ครับ โอ้โหดครับดูผานสามไถนาครับ ลึกครับ เสียงแบบมาคำรามแบบเสียงใหญ่ๆ นุ่มๆครับ ผานสามว่าสุดจัดครับนะให้ดูการทำงานไปเรื่อยเนาะส่วนสเปคสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ สี่สูบครับผมเครื่องยนต์ Direct Injection ครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำคันนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับ สี่สิบเจ็ด แรงมากครับ นี่ โอ้ เห็นแต่ดูครับดูโอ้ผมปล่อยไก่เลย ผมนึกว่าผานสามครับผานซีครับผม สุดยอดเลยครับ ดูผานเขา นี่ครับ สุดจัด โอ้มาสายโหดครับ อ่ะผมซูมไกลครับ เดี๋ยวให้ดูเนาะสภาพนี่ครับท้องไร่ท้องนาดูครับ เสียงจวดๆเลย ตัวนี้ซีสูบนะครับสำหรับรุ่น L สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด S P ครับ เครื่องยนต์ สองจุดหนึ่ง ลิตรครับ หรือว่า สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี ครับ สี่สิบเจ็ด แรงม้า ตัวนี้เป็นเกียร์แบบ Constant Mate ครับ เดินหน้า แปด ถอยหลัง แปดนะนี่โอ้ดูเห็นหางไหมครับ ด้านหลังครับ ผาน C ครับ ตัวหางยกด้านหลังนี่สามารถยกน้ำหนักได้ถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลครับ หรือว่า หนึ่ง ตันครับอีก สามร้อย กิโลครับ ดูครับบ้าจวดๆครับ ให้ดูภาพรวมครับเนี่ยไถนา นี่ ตัวนี้น้ำหนักรถอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบกิโลครับ เกือบตันเคิงนะนี่วงเลี้ยวแคบสุดอยู่ที่สอง สองเมตรครับอีกหกสิบห้าครับนะ สองจุดหกห้า เมตร วงเลี้ยวครับเนี่ยสำหรับเจ้าตัว L สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด S P ครับ Special ครับ จากคูโบต้าครับเนี่ยพามาดูรถไถนา โอ้เสียงโหดๆครับ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อน โฟร์ wheel ครับผมรถไถก็ส่วนมากก็จะเป็น โฟร์ wheel ครับ เอาไว้ลุยนา เวลาไถใช้แรงครับ ติดลมติดไรเนี่ย จะช่วยได้เยอะครับ โฟร์ wheel ตัวนี้รหัสเครื่องยนต์ก็จะเป็น วี สองสองศูนย์สาม นะครับ M แล้วก็ ดี ไอ ครับนะ ดี ไอ น่าจะย่อมาจาก Direct Injection นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สี่สูบครับคันนี้ครับ สี่สิบเจ็ด แรงม้าครับอ่ะสุดยอดครับคันนี้ครับ มาเดี๋ยวเรามาดูแบบใกล้ๆเนาะโอ้ครับดินแตกดีจริงๆ อ่ะเดี๋ยวให้ดูรอบสุดท้ายครับ ก่อนกลับครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับเป็นกำลังใจให้กับสายไถครับผม นะฤดูการ ทำนาเริ่มแล้วครับ โอ้ยดูครับเหลือใจครับดู ก่อนขี่ไถไหมแตกจวดเลย นี่ผานซีครับของจริง โอ้ยครับนี่รถ สี่สิบเจ็ดแรงม้านะเนี่ย โอ้โหดูครับขึ้นไปไม่หลุดเลย ไอ้ยะ